สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดห้วยสัมพันงามนะครับตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับผมผมเต่าวาไรตี้ครับ
ครับ
ผมแดงโบราณวาไรตี้ครับ
ครับวันนี้มีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับผมสามหนุ่มสามมุมนะครับจะมารายการโดยที่มาบอกบุญแก่สาธุชนคนใจบุญว่าวัดนี้กำลังจะมีงานอะไรนะครับน้องเต่า
ครับเราจะไปกันทั่วประเทศ
ครับผม
นะครับสถานที่วัดกำลังก่อสร้างหรือว่ากำลังทำถาวรวัตถุต่างๆนะครับพวกเราก็จะไปช่วย
ครับ ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะวัดห้วยสามพันนามนี่นะครับก็จะมีพิธีใหญ่ทางพุทธศาสนาของเรานะครับก็คือการเททองหล่อพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
ครับ
ครับผมวัดนี้นะเป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีความเมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญทุกๆท่านนะครับที่จะเดินทางมาสถานลานบุญต่างๆนะครับวัดนี้เป็นวัดที่จะมีงานเททองหล่อพระนั่นเปล่า
ครับในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับพลาดไม่ได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสด้วยกันนะครับ
แล้วโดยเฉพาะนะครับมีมหรสพสมโภชนะครับเพื่อเข้าสู่ฤดูกาลปีใหม่ของไทยเรานะครับก็คือหลังสงกรานต์ไปนิดนึงนะครับใน วัดห้วยสามพันนานของเรานะครับก็จะมีการชกมวยแน่รำวงย้อนยุคนะครับแล้วก็จะมีดาราตลกนะครับแล้วก็ดาราน้อยดาราใหญ่นะครับมาร่วมที่กองบุญในวันนั้นด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ รายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายนะครับให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะที่จะเดินทางมาทำบุญนะครับโดยเฉพาะวัดห้วยสัมพันนามแห่งนี้นะครับ มีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญเดี๋ยวให้น้องเต่าพาไปกราบนมัสการหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรบ้างนะ
ไปเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อรอเราอยู่ครับเชิญครับ
ครับผมเชิญครับผม
เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกทุกท่านนะอาตมา ก็ พระใบดิกาสรันโคสิโต เจ้าวาดวัดห้วยสัพพนามตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมนะครับมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเป็นการ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบไทยกันในตรุษสงกรานต์ ซึ่งทางวัดห้วยสัมพันนามก็ได้จัดงานสรงน้ำพระปิดทองพระ ก่อพระดีไซน์นะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายน แล้ววันที่สิบเจ็ดนะครับเมษายนเนี่ยก็จะมีการ หล่อ พระพุทธเจ้า จำนวน ยี่สิบแปด พระองค์ นะครับ ซึ่งการหล่อพระ ยี่สิบแปด พระองค์เนี่ยทำในวันเดียวก็เป็นเรื่องยากนะโยมนะ วัดห้วยสัมพันนามก็ทำการหล่อในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เวลาประมาณบ่ายสามโมงก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนนะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับมาร่วมกันหล่อพระสร้างพระกันนะครับโดยการเป็นเจ้าภาพนะครับทองหล่อพระนะครับมาทำบุญที่วัดหรือแจ้งความประสงค์ไปที่อาตมานะครับว่าโยมจะเป็นเจ้าภาพ ส่วนไหนนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก หนึ่ง หรือคุณโยมไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถจะโอนเงินนะครับร่วมทำบุญมาทาง บัญชีธนาคารตามข้างล่างนี่นะครับตามข้างล่างนี้ได้นะครับก็ขอ อนุโมทนาบุญกับโยมแล้วขอให้คุณโยมทุกๆท่านนะครับมีความสุขมีความเจริญนะครับ ปีใหม่ ของไทยปีนี้นะครับก็ขอคุณโยมนะครับผ่านเรื่องเลวร้ายนะครับประสบแต่เรื่องสิ่งดีๆและในนาม ของพระศาสนานะครับอาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะตลอดจนสังฆรัตนะ เดชะบารมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบารมีธรรม หลวงปู่นาควัดหัวหินหลวงพ่อคำวัดหนองแกหลวงพ่อสำริดวัดห้วยสำนันนามจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านขอเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ตลอดทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติคิดประสงค์สิ่งใดด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมขอจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนนะครับผมเต่าวาไรตี้ครับ
ผมแดงโบราณวาไรตี้ครับ
ครับตรงนี้เราอยู่สถานที่สำคัญของวัดห้วยสามพันนามครับบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณของโบสถ์อุโบสถ
และโดยเฉพาะอยู่กับท่านเจ้าวาด
ครับ
นะครับท่านพระอาจารย์สรันโพสิโต ท่านก็เพิ่งฝังลูกนิมิตไป สี่ปีนะครับแล้วก็สงกรานต์นี้จัดงานใหญ่ด้วย
ครับผม และที่สำคัญโบสถ์ก็เรียบร้อยไปแล้วอุโบสถเรียบร้อยไปแล้วนะครับที่สำคัญคือบริเวณตรงนี้ครับเดี๋ยวจะเรียนสอบถามนมัสการถามหลวงพ่อว่าสถานที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับหลวงพ่อครับ
ก็ ปกติ ปกติมันจะเป็นลานฟ่างๆ
ครับ
แต่เนื่องจากมีโยมมีจิตศรัทธาสะอาดถวายสร้างพระประจำวันไว้ ฮะประจำวันไว้ครบทุกวันนะนะก็เลยทำศาลาหลังเนี้ยเพื่อเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระประจำวันนะครับเพื่อให้ญาติโยมมาได้ทำการสักการะบูชา
ข้างหลังก็เป็นพระประจำวัน
ชาประจำวันฮะ
แล้วก็พระพุทธรูปที่ยืนสง่าอยู่นี่แหละครับ
ครับก็เป็นหลวงพ่อสำริด ก็เป็นพระพุทธรูปทำจากไม้ขนุนแกะสลักนะ ก็อายุประมาณร้อยกว่าปีเป็นเป็นพระประจำวัดที่ประดิษฐ์
องค์นี้ร้อยกว่าปีแล้ว
ครับที่ประดิษฐานอยู่ในมณฑปอาตมาก็เลยนำมาท่านมาประดิษฐานที่นี่สร้างฐานสร้างอะไรพร้อมกับนำรูปหล่อพระบุรพาจารย์ของทางวัดก็คือหลวงพ่อสนิทข้าชาเกงองค์เนี้ย
อ๋อครับผม
ท่านเป็นอดีตหัวหน้าที่พักสงฆ์
ครับ
เป็นคนมาบุกเบิกวัดห้วยสามพันนามแห่งนี้
อ๋อเมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์
ครับเป็นสำนักสงฆ์เป็นเป็นกันดารนะท่านมาอยู่แล้วก็สร้างกุฏิตรงนั้นอยู่หลังหนึ่งที่ที่โยมเห็นนั่นนะ
ครับ ครับ
ท่านก็มาจำพรรษาตอนพระมรณภาพแล้วก็หลวงพ่อสำราญองค์นี้ท่านก็มารับช่วงต่อ
แล้วองค์นั้นนะครับ อ๋อ
เป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์ต่อมาท่านก็ทำเรื่องขออนุญาตสร้างวัดแล้วเป็นวัดขึ้นมาแล้วก็ท่านเป็นคนริเริ่มสร้างอุโบสถหลังนี้นะหลวงพ่อสำราญเนี่ย
ก็ ก็แสดงว่าวัดห้วยสามพันนามนี่ก็มีอายุยังไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะประมาณสิบปีไงฮะสิบปีเพราะเพิ่งตั้งวัดได้ประมาณสิบปีฮะ
และรวม
แต่เป็นสำนักสงฆ์มาเกือบ ยี่สามสิบปีแล้ว
อ๋อสามสิบกว่าปี
ครับ
และปัจจุบันนี้หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดรูปที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นที่สองครับรุ่นที่สองนะ
รูปที่สอง
ครับ
รูปที่สอง
ต่อจากหลวงพ่อสำราญ
ครับผม
ถ้าเป็นวัดเลยนะต่อรุ่นที่สองถ้าเป็นท่าน
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์ก็ องค์แรกนี่
ก็หลวงพ่อองค์แรก
ครับแล้วก็หลวงพ่อสำราญแล้วหลวงพ่อสำราญก็เป็นเจ้าวัดเป็นวัดหลวงพ่อสำราญก็เป็นเจ้าวัดรูปแรก
แต่ถ้ารวมทั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีเจ้าวาดสามรูป
สามรูปสามรูป
หลวงพ่อเป็นรูปที่สาม
ใช่ใช่ ก็เลย
ภายในวัดห้วยสามพันนามเนี่ยพระอาจารย์มีสถานที่สำหรับครอบครัวมาพักผ่อนมาทำบุญนี่สะดวกสบายเลย
มีตรงบริเวณสระน้ำเนี่ยครับสระน้ำเนี่ยเป็นที่ถ้าเป็นงานจัดงานประจำปีจะเป็นที่ปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารปลา
อ๋อ เทศกาลลอยกระทงก็ตรงนี้
ใช่ลอยกระทงก็ตรงนี้ครับจัดงานลอยกระทง
ครับ ได้ข่าวว่าพระอาจารย์ตอนนี้กำลังจะทำพิธีอะไรสำคัญนะฮะที่ใกล้จะถึงเดือนเมษาเนี่ย
ก็จะจัดงานประจำปี
ครับ
สืบสานประเพณีสงกรานต์ระหว่างวันที่สิบสองถึงวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ห้าวันห้าห้าคืนหกวันหกวันหกวันหกคืน
อ๋อมีมหรสพสมโภชอะไร
ครับก็มีมหรสพก็เป็นการให้ เฉลิมศกใหม่ประเพณีชาวไทย แล้วก็ที่สำคัญในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยนะจะมีการหล่อพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
โอ้โหคุณแดง
โยมโยมรู้ไหมพระพุทธเจ้าเกิดมาในโลกเนี้ย
อ๋อ
เราเรารู้จักองค์ปัจจุบันโคตมะ
แต่ละกับแต่ละกับใช่ไหมครับ
ฮะฮะองค์แรกเรามีพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะในโลกนี้ที่เรามาบางคนอาจหลงลืมไปนะอาตมาก็เลย อยากจะสร้างพระเจ้าเนี่ยให้คนระลึกนึกถึงว่าในโลกเนี้ย เราอะตั้งแต่จะมีพระเจ้าเกิดมาแล้วยี่สิบแปดพระองค์
ผมบางคนไม่ทราบ
ฮะฮะ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความรู้สำหรับแฟนๆรายการด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
และที่สำคัญคือหลวงพ่อได้ทำพิธีเททองหล่อ
ก็วันที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกสี่นี่แหละ
สิบเจ็ด แล้วมีเออเขาเรียกว่าอะไรจะได้บูชา
มโหรสพมโหรสพมีไหมฮะ
หอสมมี
ก็ ก็มีมีหมอรสพนะฮะก็มีมีหมอศพแล้วก็ ในวันนั้นนะเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ครับ
ก็จะตั้งมณฑลตรงหน้าอุโบสถเนี่ยเป็นมณฑลพิธีหล่อหล่อ หล่อพระใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระเทพศรีพิมลเจ้าวัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านมาเป็นประธานในพิธี
อ๋อ
แล้วก็เชิญชวนญาติโยมสาธุชนนะมาร่วมกันเททองหล่อพระกัน
ครับ
แล้วก็ท่านใดนะฮะนะจะมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญ
ครับ
นะครับกับทางวัดตอนนี้ก็ได้ทำทำฎีกาก็นำแผ่นดวงไปแจกกับญาติโยม
อ๋อ
อย่างนั้นก็
รวมทั้ง เนี่ย
นิมนต์หลวงพ่อนะครับเชิญชวนท่านผู้ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นพเก้าสะพานสายบุญนะครับมาร่วมงานแล้วก็ร่วมบุญนะครับของวัดห้วยสามพันนามได้เลยครับ
ได้ ครับก็ขอเชิญนะโยมนะวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด เมษายนมาร่วมสืบสานประเพณีของชาวไทยนะครับก็มีการส่งน้ำปิดทองพระมีการก่อพระเจดีย์ทรายนะครับเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีอันดีงามของของชาวไทยไว้แล้วก็มาร่วมกันนะครับวันที่ สิบเจ็ด มาสร้างพระกันมาหล่อพระกันนะครับไม่ได้หล่อองค์หนึ่งนะ
ครับ
หล่อ ยี่สิบแปด องค์โยม
ยี่สิบแปดองค์
ภายในวันเดียวนะ
และอยากจะเป็นเจ้าภาพเหรอครับอยากจะเป็นเจ้าภาพหล่อพระเนี่ย
ก็ ติดต่อทางทางวัดแล้วก็ทางบริโทรศัพท์ของอาตมาภาพนะครับก็ตอนนี้ก็ก็คือหมายเลข ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง หก นะครับคือหมายเลขของอาตมานะก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับสนใจจะร่วมทำบุญหรือ
ครับ
จะโอนเงินผ่านธนาคารนะธนชาตินะครับ
ครับ
หมายเลขที่บัญชีเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะโยมนะขึ้นหน้าจอแล้วก็ร่วมทำบุญตอนนี้ก็มีผู้บริจาคก็เริ่มทยอยนะครับบริจาคมารวมทั้งเจ้าภาพพระยี่สิบแปดพระองค์เนี่ยก็มีคนจองหมดแล้วนะโยมนะ
จะขึ้นตรงหน้าจอ ครับ
ไม่น่าเชื่อนะโยมนะ
พระนี่ความกว้างประมาณอะไรยังไงเท่าไหร่ครับอาจารย์
หน้าตักสิบเก้านิ้วโยมสิบเก้านิ้ว
โอ้สิบเก้านิ้วเลย
เก้านิ้ว
สิบเก้านิ้วแล้วก็
ความสูงอะครับ
หน้าปักสิบเก้านี่ความสูงประมาณศอกกับห้านิ้วก็คือประมาณยี่สิบห้านิ้วประมาณนี้แหละโยม
อืมครับผม
แล้วก็พอหล่อเสร็จแล้วก็ ทำการปิดทอง
ครับ
ปิดทองปิดทองคำนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ในส่วนยี่สิบแปดองค์เนี่ยก็มีผู้จิตศรัทธารวมมาเป็นเจ้าภาพให้
มีเจ้าภาพหมดแล้วว่างั้น
แต่ละองค์แต่ละองค์ครับ
อ๋อแต่สำหรับท่านที่จะร่วมแผ่นทอง
ครับ
นะครับจะมาร่วมเททองด้วยก็ยังตอนนี้ก็ยังตามให้ท่านเป็นเจ้าภาพได้
ก็คือถ้าเราจะจองทองแท่งที่จะนำทำการหล่อเนี่ย
ครับ
แล้วก็ จองที่หมายเลขโทรศัพท์หลวงพ่อ
ฮะ
ครับหรือ
นะครับหรือว่า
หรือ
ว่าถ้าไม่สะดวกไม่สะดวกก็หมายเลขบัญชีที่โอนอยู่ในขณะนี้เอาละครับคุณผู้ชมครับท่านที่ชมอยู่รายการอยู่ในขณะนี้นี่คือรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับ
ทำบุญ อ่าสบายไป
ออกอากาศให้ท่านได้ชมกันทุกวันเลยนะครับทุกวันเลยนะครับสามสิบวันเต็มๆแล้วก็วันต่อไปเราจะไปเจอกันที่วัดไหนจะต้องติดตามนะครับวันนี้เราเดินทางมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว
เดี๋ยวเราต้อง ลากันก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กราบนมัสการลาครับ
เจริญพรโยมเจริญพร